สวัสดีครับ เงาเล่าเรื่อง สำหรับวันนี้ มีเรื่องเล่าชวนขนหัวลุกอีกเช่นเคย วันนี้ มีเรื่องเล่า เรื่อง เสียงเคี้ยวในความมืด ปอบกระหายในทุ่งนาอีสาน ผมชื่อนัท เป็นนักศึกษาจบใหม่จากกรุงเทพ ที่ตัดสินใจกลับมาเยี่ยมบ้านเกิดของยายที่จังหวัดมหาสารคามในช่วงปิดเทอม หมู่บ้านของยายเป็นหมู่บ้านเล็กๆ กลางทุ่งนาอันกว้างใหญ่ ผู้คนเรียบง่าย ใช้ชีวิตผูกพันกับความเชื่อและตำนานเก่าแก่ โดยเฉพาะเรื่องผีปอบ ที่ชาวบ้านมักจะเล่าขานกันด้วยน้ำเสียงหวาดกลัว ผมในฐานะคนรุ่นใหม่ ก็ไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ คิดว่าเป็นแค่นิทานพื้นบ้านที่เล่าขู่กัน แต่แล้ว เหตุการณ์แปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้นเมื่อผมมาถึงได้ไม่กี่วัน สัตว์เลี้ยงในหมู่บ้าน ทั้งหมู ไก่ และควาย ก็เริ่มล้มตายอย่างปริศนา โดยไม่มีร่องรอยการต่อสู้หรือบาดแผลภายนอกที่ชัดเจน ชาวบ้านเริ่มซุบซิบกันด้วยสีหน้าหวาดผวาว่า ปอบออกหากิน ยายของผมเองก็ดูเป็นกังวลมาก สั่งให้ผมอย่าออกไปไหนมาไหนคนเดียวในยามค่ำคืน และให้พกตะกรุดที่ยายให้ไว้ติดตัวตลอดเวลา คืนหนึ่ง ผมตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะเสียงแปลกๆ คล้ายเสียง แกวก แกวก ดังมาจากใต้ถุนบ้าน สลับกับเสียง เคี้ยว เคี้ยว ดังเบาๆ ผมพยายามเงี่ยหูฟัง เสียงนั้นเหมือนมาจากบริเวณเล้าไก่ ผมคิดว่าคงเป็นหมาหรือสัตว์อื่น เลยไม่สนใจ แต่เช้าวันรุ่งขึ้น ไก่ในเล้าของยายหายไปสองตัว และมีร่องรอยเลือดจางๆบนพื้น แต่ไม่มีรอยเท้าสัตว์อื่นเลย ยายมองหน้าผมด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความกลัว มันมาแล้ว มันมาใกล้เราแล้วนะนัท หลังจากนั้น เหตุการณ์ก็เริ่มหนักข้อขึ้น ผมมักจะได้กลิ่นสาบสางคล้ายซากสัตว์เน่าผสมกลิ่นคาวเลือด ลอยมาตามลมในยามค่ำคืน บางครั้งก็ได้ยินเสียงหัวเราะแหบๆ แว่วมาจากทุ่งนาที่มืดมิด หรือเสียงเหมือนมีคนเดินย่ำใบไม้แห้งอยู่รอบๆบ้าน ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ ผมเริ่มนอนไม่หลับ รู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองอยู่ตลอดเวลา และบางครั้งผมก็เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มแวบผ่านสายตาในมุมมืด ชาวบ้านเริ่มมีอาการแปลกๆ บางคนผอมซูบลงอย่างรวดเร็ว บางคนมีพฤติกรรมก้าวร้าวผิดปกติ และบางคนก็เสียชีวิตอย่างกระทันหัน โดยไม่ทราบสาเหตุ ยายของผมเริ่มทำพิธีสวดมนต์ จุดธูปเทียนบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านทุกคืน และกำชับให้ผมอย่ากินอาหารแปลกๆที่มีคนเอามาให้ โดยเฉพาะอาหารที่ไม่มีที่มาที่ไป จนกระทั่งคืนหนึ่ง ผมกำลังนั่งดูทีวีอยู่คนเดียว ประมาณเที่ยงคืนได้ จู่ๆไฟฟ้าในบ้านก็ดับวูบลง ความมืดมิดเข้าปกคลุม ผมพยายามคลำหาไฟฉาย ทันใดนั้นผมก็ได้ยินเสียง แกวก แกวก ดังชัดเจนขึ้น คราวนี้มาจากในครัว ตามมาด้วยเสียง เคี้ยว เคี้ยว ที่ดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกำลังเคี้ยวอะไรบางอย่างที่เหนียวหนืด ผมตัวแข็งทือ หัวใจเต้นรัว กลิ่นสาบสางและคาวเลือดคลักคลุ้งไปทั่วบ้าน จนแสบจมูก ผมค่อยๆคลานไปที่ประตูครัว แง้มประตูออกเพียงเล็กน้อย แสงจันทร์ส่องลอดหน้าต่างเข้ามาเพียงรำไร เผยให้เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มของคนคนหนึ่ง กำลังนั่งยองๆอยู่กลางครัว หันหลังให้ผม ร่างนั้นกำลังก้มหน้า และใช้มือทั้งสองข้าง ฉีกเนื้ออะไรบางอย่างแล้วยัดเข้าปาก พร้อมกับเสียงเคี้ยวที่น่าขนลุก ผมมองเห็นเนื้อสีแดงสดที่ถูกฉีกออกมา และหยดเลือดที่หยดลงบนพื้น ผมพยายามมองให้ชัดขึ้น และสิ่งที่ผมเห็นในความมืดสลัวนั้นคือ ใบหน้าของคนคนหนึ่ง ที่กำลังเคี้ยวเนื้อสดๆอย่างเอร็ดอร่อย ดวงตาของเขากรอกกลิ้ง และมีประกายสีแดงเรืองเรือง และที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดคือ ใบหน้านั้น คือใบหน้าของ ยายของผมเอง ผมแทบกรีดออกมา แต่ก็กลั้นไว้สุดชีวิต ร่างกายผมสั่นเทาไปหมด ยายของผมกำลังกินเนื้อสดๆในความมืด แล้วเสียงเคี้ยวนั้น มันไม่ใช่เสียงเคี้ยวอาหารปกติ มันคือเสียงเคี้ยวเนื้อดิบ ผมถอยหลังช้าๆ พยายามไม่ให้เกิดเสียง แต่แล้วจู่ๆร่างของยายก็หยุดนิ่ง แล้วค่อยๆหันหน้ามาช้าๆ ดวงตาของยายจ้องมองมาที่ผมด้วยแววตาที่ว่างเปล่า ไร้ซึ่งความรู้สึก แต่ก็แฝงความหิวโหยอย่างบ้าคลั่ง และที่มุมปากของยายมีคราบเลือดสีแดงสดติดอยู่ ยายยิ้มเป็นรอยยิ้มที่น่ากลัวที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมา แล้วค่อยๆยื่นมือที่เปื้อนเลือดมาทางผม พร้อมกับเสียงกระซิบแหบพร่า มา กินด้วยกันไหมนัทอร่อยนะ ผมกรีดออกมาสุดเสียง วิ่งหนีออกจากบ้านอย่างไม่คิดชีวิต วิ่งฝ่าความมืดมิดของทุ่งนา โดยไม่เหลียวหลังกลับไปมองอีกเลย ผมวิ่งไปเรื่อยๆ จนกระทั่งสลบไปข้างถนน ชาวบ้านมาพบผมในสภาพหวาดกลัวสติแตก ผมอยู่ในโรงพยาบาลหลายวัน ไม่มีใครเชื่อเรื่องที่ผมเล่า พวกเขาบอกว่าผมคงเครียดและเหนื่อยจากการเดินทาง จนเกิดอาการหลอน หลังจากนั้น ผมก็ไม่เคยกลับไปที่หมู่บ้านของยายอีกเลย และไม่กล้าที่จะกินเนื้อสัตว์ดิบๆอีกเลย ผมไม่รู้ว่ายายของผมยังคงอยู่ที่นั่นหรือไม่ หรือว่าวิญญาณปอบตนนั้นยังคงสิงสู่ร่างของยายอยู่ และยังคงออกหากินในยามค่ำคืน แต่เรื่องราวของหมู่บ้านแห่งนั้น เสียงเคี้ยวในความมืด กลิ่นสาบสาง และรอยยิ้มที่น่ากลัวของยาย ยังคงเป็นฝันร้ายที่ตามหลอกหลอนผมไปตลอดชีวิต และทุกครั้งที่ผมได้ยินเสียงแปลกๆในยามค่ำคืน หรือได้กลิ่นคาวเลือดจางๆ ผมก็ยังอดคิดไม่ได้ว่า ผีปอบตนนั้น อาจจะยังคงวนเวียนอยู่ และกำลังมองหาเหยื่อรายต่อไป หรือไม่แน่ว่ามันอาจจะกำลังติดตามผมมาตั้งแต่คืนนั้นแล้วก็ได้นะครับ แล้วคุณล่ะครับ แน่ใจได้อย่างไรว่ามันไม่ได้อยู่ใกล้ๆคุณตอนนี้กำลังรอ เคี้ยวอะไรบางอย่างในความมืด